สวัสดีสวีดาจ้า ครอบครัวน้องมีตังนะคะ ช่อง YouTube ครอบครัวพังมีตังสวัสดีพ่อจ๋าแม่จ๋าทุกท่านเลยค่ะ วันนี้เรามาทำอะไร วันนี้เรามาทำอะไรกันคะมีตังหายไปไหนเนี่ย มีตังหายไปไหนลูกมีตังหายไปไหนคะ โอ้โหโอ้โห สวัสดีตอนเย็นนะคะ วันนี้เนาะวันนี้เรามีกิจกรรมนะคะ กิจกรรมโอ้มีตังมาอื้อใส่นะ <laughs> มีกิจกรรมนะคะ เลี้ยงบุฟเฟ่น้องช้างนะคะ วันนี้ เลี้ยงบุฟเฟ่น้องช้างเรานะคะ บ้านน้องมีตังจอมแก่นเรานะคะ สถานที่โบราณ ก็เป็นวัดช้างนะคะ สถานที่โบราณสถานนะคะ วัดช้างมีหลวงพ่อขาวนะคะหลวงพ่อขาวกับสักการะบูชานะคะ อยู่ตั้งแต่สมัยปัจจุบันเลยตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันเลยนะคะ วันนี้เรามาเลี้ยงน้องช้างกันนะคะ โอ้โห ผลไม้หลากหลายเลยนะคะ วันนี้ผลไม้หลากหลายเลย <laughs> มีตังมั่วซั่วมากเลยนะคะพ่อต้อม <laughs> บอกว่ามีตังมั่วซั่วมากเลยนะคะ วันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะคะ วันเราก็มาเปิด คลิปวิดีโอนะคะ โอ้โห น้องช้างเรากินผลไม้นะคะ ผลไม้นะคะ ก็มีท่านผู้ใหญ่ใจบุญให้มาด้วยนะคะ บริจาคมาให้เนาะแม่แอร์ก็จะขออนุญาตนะคะ ขอบพระคุณผ่าน คลิปวิดีโอนี้เลยนะคะ ทางครอบครัวน้องมีตังนะคะ ได้รับ สับปะรดและอ้อยที่ได้รับการบริจาคจากคุณวาสนาศรีสถาพรนะคะ คุณพี่เสนีแดงวัง คุณสมศักดิ์ คุณเบญจมาศลักษณ์อักษร คุณภูทัศน์ ชนาธนวริศและคุณพี่เอมอธิราตาชนาธนวริศนะคะ โอ้ พวกเราชาวช้างปางช้างอโยธยากับขอบพระคุณนะคะได้นำสับปะรดและ อ้อยมาบริจาคนะคะ บริจาคให้น้องช้างเรานะคะ โดยผ่านช่องทางน้องมีตังมานะคะ พวกเราก็ได้แบ่งทยอยแบ่งให้พี่น้องชาวช้างเราทั้ง24 เชือกนะคะ ได้กินด้วยกันเนาะวันนี้ครอบครัวน้องมีตังก็ถือโอกาสนะคะ มา เปิดนะคะ เปิดคลิปนะคะ ก็ขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ และก็กล้วยนะคะ กล้วยและมันแก้วนะคะ ของคุณครูจูเรียหรือว่าจูลิสนะคะ คุณครูฝรั่งนะคะ ที่ได้นำผลไม้มา ให้น้องช้างเราได้กินนะคะ วันนี้ก็ได้จัดบุฟเฟ่นะคะ บุฟเฟ่อาหารผลไม้นะคะ ให้น้องช้างเราบ้านน้องมีตังได้กินอยู่นะคะโอ้โหกราบขอบพระคุณด้วยนะคะ และก็ อีกส่วนหนึ่งนะคะ ก็เป็นคะแนนที่พ่อจ๋าแม่จ๋านะคะ ได้เติมคะแนนให้น้องช้างเรานะคะ ในการไลฟ์สดขายผลไม้ทุกวันเลยนะคะ นี่ก็เป็นผลพลอยได้ให้น้องช้างเราได้กินผลไม้อิ่มๆทุกวันนะคะกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้เอ่ยรายนามมาทุกท่านเล ย น้องมีตังและ แม่ไม้ ณตะวัน พี่ฟ้านาวาดโอ้พ่อฟิล์มมาแล้วพ่อฟิล์มมาแล้วนะคะโอ้โห พ่อฟิล์มมาแล้วโอ้โห กินด้วยกันสนุกสนานเลยนะคะผลไม้หลากหลายมากเลยนะคะผลไม้ก็เป็นคะแนนที่จากพ่อจ๋าแม่จ๋าได้ช่วยสนับสนุนด้วยนะคะเป็นคะแนนที่ให้มาจาก การไลฟ์สดในทุกๆวันนะคะ แม่ก็กราบขอบพระคุณรวมๆเลยนะคะท่านผู้ใหญ่ใจบุญที่ได้สนับสนุนหรือว่าบริจาคมานะคะก็ให้น้องช้างบ้านน้องมีตังจอมแก่นได้กินอย่างอิ่มจุใจเลยนะคะโอ้โห สถานที่โบราณเรานะคะก็สวยงามนะคะอยู่ที่วัดช้างเรานะคะโอ้โหสวัสดีทุกท่านเลย ขอบพระคุณนะคะดูความน่ารักของน้องช้างเรานะคะน่ารักทุกเชือกเลยนะคะน่ารักทุกเชือกเลยโอ้โหเชือกแรกจะเป็นพ่อฟิล์มนะคะพ่อฟิล์มเพิ่งมานะคะพ่อฟิล์มเรานะคะ พ่อฟิล์มน้องมีตังแม่ไม้นาตะวัน พี่ฟ้าแล้วก็นวาดนะคะขาดป้าไพลิน <laughs> ป้าไพลินยังไม่มานะคะป้าไพลินยังไม่มาเลยนะคะ รอนะคะรอป้าไพลินก่อนเนาะก็กินให้อร่อยอิ่มๆไปเลยนะคะโอ้โห ครอบครัวพังมีตังวันนี้ช้างมาเข็ดเชือกนะคะ1 2 3 4 5 6 7กับป้าไพลินนะคะ <laughs> โอ้โหใหญ่ๆเลยนะคะมีทุกเพศทุกวัยเลยนะคะอ้าวตัวอะไรเนี่ย โอ้โหแฟนตาซีมาจากไหนเนี่ยน้องอิงออกลูก <laughs> น้องอิงหลบหน่อยลูกแล้ว <laughs> โอ้มาหันตูดใส่กล้องเฉยนะคะ <laughs> แม่ควานตัวเล็กแล้วนะคะโอ้โหสนุกสนานเพลิดเพลินไปกับครอบครัว ตัวกลมนะคะครอบครัวตัวกลมของพวกเรานะคะน่ารักมากเลยโอ้โหผลไม้จุใจจากทั้งผู้ใหญ่ใจบุญนะคะหลายๆท่านที่ได้ช่วยเติมคะแนนมาให้ในช่องทางไลฟ์สดของเด็กหญิงมีตังจอมแก่นนะคะ แล้วก็คุณครูจูเลียสนะคะจูเลียสหรือว่าคุณครูจูเลียนะคะคุณครูฝรั่งเรานะคะได้บริจาคกล้วยและมันแก้วนะคะแล้วก็คุณพี่ เอมนะคะและครอบครัวนะคะที่แอร์ได้เอ่ยรายนามมาหลายๆท่านนะคะได้บริจาคผลไม้นะคะวันนี้ก็ให้น้องช้างเราได้กินแบบอร่อยจุๆใจไปเลยนะคะอร่อยจุใจไปเลยค่ะ วันนี้นะคะอุ้ยไปเข้าไปดูตูดเด็กก็ตูดเด็กตูดเด็กนะคะ น้องช้างเราอยู่ที่ตลาดน้ำอโยธยานะคะตกงานไม่มีรายได้ไม่มีเงินเดือนนะคะก็ท่านผู้ใหญ่ใจบุญท่านใดอยากจะสนับสนุนเป็นผลไม้หวานๆให้น้องช้างเรานะคะเรียนเชิญนะคะที่บ้านเด็กหญิงมีตังจอมแก่นไลฟ์สดทุกวันเลยนะคะ 18:30 น.เป็นต้นไปเลยนะคะสามารถป้อนอาหารน้องช้างออนไลน์ได้เลยนะคะคุณแม่ขา ช่องทาง YouTube ของน้องมีตังก็มีนะครอบครัว พังมีตังนะคะฝาก Subscribe ให้น้องมีตังด้วยนะคะโอ้โห กินอย่างอิ่มๆเลยนะคะป้าไพลินเรามาทีหลังจะได้กินอิ่มกับเขาไหมเนี่ย <laughs> ป้าไพลินเราจะได้มาไหมเนี่ย <laughs> โอ้โห ป้าไพลินเรา นอนหลับทับสิทธิ์นะคะวันนี้ถ้ามาไม่ทันก็คือหมดก่อนนะคะโอ้โหก็เอามาให้กินหมดเลยนะคะอาหารทั้งหลายนะคะ แบ่งไว้อีกส่วนหนึ่งนะคะแบ่งไว้อีกส่วนหนึ่งเนาะว่าให้น้องได้ทยอยกินนะคะ นี่มาฝั่งนี้แล้วนะคะโอ้มาฝั่งนี้แล้วน้องมีตังมาดึงไปดึงสร้อยคอนะว่ากับน้าฟ้าทำไมนะโอ้ติดคอแล้วโอ้โหติดคอ <laughs> ติดคอแล้ว โอ้ยขี้ดื้อเรานี่ขี้ดื้อเรา โอ้ย มันติดคอนะลูกมันติดคอ โอ้ยเข้าได้ออกไม่ได้นะคะทุกคนโอ้ยเกินปริมาณแล้วลูกดื้อเกินปริมาณแล้วนะคะโอ้โหเมียไม้เราก็เป็นห่วงนะคะมาทางด้านหลังแล้ว โอ้ยครอบครัวน้องมีตังจอมแก่นกราบขอบพระคุณท่านผู้ใหญ่ใจบุญโอ้มีตังหนูไปเหยียบทำไมลูก โอ้ยมีตังเนี่ย น้องมีตังเนี่ยโอ้โห มั่วซั่วมากเลยนะคะมีตังเรานะคะพ่อ <laughs> เอ้ยไปทางนู้นแล้วนะคะมั่วซั่วมากเลยนะคะเป็นกำลังใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะการคะแนนที่ได้ทุกวันนะคะก็ได้มานำมาซื้อนะคะมาซื้อผลไม้นะคะให้น้องช้างเราได้กินทุกวันเลยว้าวป้าปรินเรามาแล้วว้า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 วมาแล้วนะคะโอ้โหไม่ได้นอนหลับทับสิทธิ์นะคะป้าปรินเรามาแล้วค่ะ วิ่งอย่างเร็วเลยนะคะกลัวไม่ได้กินกับเขานะคะ <laughs> วิ่งใหญ่เลยนะคะวิ่งอย่างเร็วเลยนะคะโอ้โหวันนี้ครอบครัวเราครบทีมเลยนะคะครบทีมเลยนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 วันนี้มา7เชือกครบทีมเลยอุ้ยมาหันตูดแต่กันทำไมป้าไปลิน โอ้โหบังเฟรมหมดเลยนะคะทุกคน ป้าปรินบังเฟรมหมดเลยนะคะทุกคนโอ้ย โอ้โหรักเล่นดูครอบครัวเราด้วยนะคะครอบครัวใหญ่นะคะโอ้ครอบครัวใหญ่นะคะก็บางวันก็ไม่ได้มาไลฟ์สดด้วยกันทุกวันทุกเชือกนะคะทุกเชือกบางวันก็อาจจะครบนะคะบางวันก็อาจจะครบเนาะน้องช้างบ้านน้องมีตังตามจริงมีทั้งหมด7เชือกนะคะ7เชือกเลยนะคะ ก็จะมีบางเชือกที่ไม่ได้มาไลฟ์สดกับพวกเรานะคะโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ ครบแก๊งเลยนะคะกินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะโอ้โหมา2คันรถเลยนะคะเนี่ยเอามา2คันรถเพื่อที่ให้น้องช้างเราจะได้กินอิ่มๆเลย ในวันนี้นะคะโอ้โหไม่เห็นนะวาดคนสวยเลยนะคะไม่เห็นนะวาดเราเลยนะคะ <laughs> เป็นกำลังแรงใจให้ครอบครัวเราด้วยนะคะเป็นกำลังแรงใจให้ครอบครัวเราด้วยเนาะไหนนะวาดอยู่ไหนป้าพลินบังมิดซีรีเลยนะคะ <laughs> โอ้ยดูเด็กหญิงมีตังทำอะไรนะคะ โอ้โหมีความสุขมากเลยนะคะ ผลไม้จากช่องทางท่านผู้ใหญ่ใจบุญมาบริจาคนะคะ อ้อยกล้วยสับปะรดและก็มันแก้วนะคะ ได้เอามาให้น้องช้างเราได้กินอิ่มๆจุๆเลยนะคะโอ้โหให้มาเยอะนะคะ พวกเราก็เอาให้น้องช้างเราได้กินอิ่มๆทุกวันเลย ไหนเนาะไหนเนาะ นาวาดเราอยู่ไหนเนี่ย นาวาดเราไปไหน <laughs> นาวาดเราไปไหนเนี่ย เอาละค่ะเดี๋ยวแม่แอจะแนะนำให้แนะนำชื่อน้องช้างเราทั้ง7เชือกนะคะ เริ่มจากพ่อฟิล์มเลยเนาะจะได้ครบเนาะเริ่มจากพ่อฟิล์มฝั่งด้านนี้นะคะ เชือกแรกเป็นพ่อฟิล์มพ่อของน้องมีตังจำแก่นเรานะคะพ่อฟิล์มเรานะคะนี่สูงยาวเข่าดีมากเลยนะคะ พ่อพันธุ์เรานะคะ ลูก3แล้วนะคะ ลูก อีกเชือกหนึ่งนะคะ จะอยู่ในท้องนวาดนะคะใกล้จะคลอดแล้วเชือกที่2จะเป็นน้องมีตังตัวเล็กๆจิ๋วกระปิวหลิวของเรานะคะ จอมแสบของหมู่บ้านนะคะ น้องมีตังจอมแก่นนะคะ อยู่นี้ค่ะ อยู่นี้ค่ะ1 ปี 4 เดือนนะคะ น้องมีตังเรานะคะ เชือกที่3จะเป็นแม่ไม้แม่ไม้หน้าขาวโบ๊ทเราอยู่ตรงนี้ แม่ไม้เราอยู่ตรงนี้ค่ะขาวไหมคะ อายุ28 ปีนะคะ28 ปีช้าง ลูก2แล้วนะคะแม่ไม้เรานะคะ เชือกที่4จะเป็นใครเนาะเชือกที่4เป็นใครเนาะเชือกที่4เป็นนาวาดนะคะนาวาดนะคะนาวาดเรานะคะมีเชือกห้อยคออยู่ตรงนี้นาวาดเรานะคะ อยู่ตรงนี้เลยนี่นาวาดนะคะนี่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 นาวาดเรานะคะอายุ14 ปีแล้วท้องใกล้จะคลอดแล้วนะคะ เป็นกำลังใจให้นาวาดเราด้วย เชือกที่5เป็นน้าฟ้าของเรานะคะน้าฟ้าของเราน้าฟ้าของเราเชือกนี้เชือกนี้เชือกนี้นี่นี่นี่ตรงมือแม่แอนนี่นะเชือกนี้นะคะ นี่น้าฟ้าอายุ19 ปีแล้วนะคะ เป็นช้างพังเพศเมียนะคะ เป็นกำลังใจให้น้าฟ้าด้วยนะ เชือกที่6เป็นป้าไพลินกินจุเรานี่เองนี่นะคะ ป้าไพลินเรานะคะ อยู่เชือกสุดท้ายเรานี่นะคะ เชือกสุดท้ายเรานี่ป้าไพลินเราอายุ30 ปีนะคะ เป็นช้างพังเพศเมียนะคะ กินจุกินเก่งมากเลยไหนนาตะวันอยู่ทางไหนเนาะนาตะวันอยู่ในเลยนะคะ <laughs> ป้าไพลินถอยนิดนึงค่ะ ไม่เห็นป้าไม่เห็นนาตะวันนะคะ นี่นาตะวันมุดอยู่รูนี่เองนะคะ นี่นาตะวันเราอยู่นี่ค่ะตะวันเราอยู่นี่นะคะเนี่ยเนี่ยอยู่นี่ตะวันนะคะ โอ้โหครับผมนี่บนซูมให้นะคะ สวัสดีครับตัวนี้เนาะนาตะวันนะคะ ช้างซีดอเรานะคะ สุดหล่อวันนี้มาครบทีมเลยนะคะนาตะวัน13 ปีหรือ14 ปีนี่แหละค่ะย่าง14 ปีนะคะโอ้โหสุดหล่อเรานะคะ มีแต่ตัวน่ารักน่ารักนิสัยดีทุกเชือกเลยนะคะ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวเด็กหญิงมีตังจอมแก่นด้วยนะคะ วันนี้มาครบทีมเลยนะคะ ครบทีมเลยนะคะ มาครบเลยนะคะ กินให้อิ่มเลยลูกกินให้อิ่มเลยนะคะโอ้โหเป็นการจัด บุฟเฟ่ผลไม้ให้น้องช้างบ้านน้องมีตังจอมเก่นในวันนี้นะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะคะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ครอบครัวพังมีตังนะคะ มีช่อง Facebook ด้วยนะคะ Facebook ชื่อเด็กหญิงมีตังจอมแก่นนะคะ แล้วก็มีแฟนเพจ ชื่อน้องมีตังแม่ไม้แฟมิลี่นะคะ น้องมีตังแม่ไม้แฟมิลี่และก็มี TikTok ด้วยแล้วนะคะ แอดอะไรนะมีตัง _2 นะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ฝากติดตามทุกๆช่องทางน้องมีตังด้วยนะคะ ทุกคน <laughs> กินอย่างอร่อยอร่อยเลยนะคะ บุฟเฟ่น้องช้างเราในค่ำคืนนี้นะคะ ไม่เบาเลยนะคะ ป้าพลินเราวิ่งมาอย่างเร็วเลยนะคะ กลัวไม่ได้กินนะคะ <laughs> กินจุตะกะกินมากเลยนะคะ <laughs> เป็นกำลังแรงใจให้ป้าพลินเราด้วยนะคะ โอ้โหพ่อฟิล์มเราก็รอไม่เบาเลยนะคะ วันนี้รอซูซีกันเลยกับนาตะวันนะคะพ่อฟิล์มเรานะคะ บางเชือกก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ กลัวไม่ได้กินนะคะ <laughs> กลัวไม่ได้กินนะคะแม่แอก็ คลิปนี้เนาะก็มาเปิดคลิปขอบคุณนะคะท่านผู้ใหญ่ใจบุญนะคะ ทุกๆช่องทางเลยนะคะ ไม่ว่าจะบริจาคอ้อยนะคะ อ้อยกับสับปะรดนะคะ ทีมงานของคุณพี่แอมนะคะ ของพี่แอมนะคะ ทางช้างโคราชนะคะ ได้สนับสนุนมาให้น้องช้างเรานะคะ แล้วก็มี กล้วยกับมันแก้วนะคะ กล้วยกับมันแก้วนะคะ ครอบครัวเราก็ได้แบ่ง มาจาก รวมมานะคะ จากการแบ่ง ทุกๆเชือกของอยู่ในปางนะคะ ของคุณครูจูเลียสหรือว่าคุณครูจูเลียนะคะคุณครูฝรั่งเรานะคะ ได้บริจาคมาเนาะแล้วก็อีกช่องทางหนึ่งนะคะ ช่องทางของการไลฟ์ขายผลไม้ออนไลน์นะคะ การไลฟ์ขายผลไม้ออนไลน์นะคะในทุกวันนะคะแม่ควานก็ได้มาซื้อเพิ่มนะคะ ซื้อเพิ่มให้น้องช้างเราได้กินผลไม้ อย่างอื่นนะคะ ซื้อเพิ่มมาจัดบุฟเฟ่เราในวันนี้นะคะ โอ้โห ขอบพระคุณนะคะ ท่านผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะ ทั้งคุณครูนะคะ ทั้งคุณครูพ่อแม่พี่จ๋าทุกๆท่านได้ ทำบุญออนไลน์กับพวกเราด้วยนะคะ ทุก3ช่องทางเลยนะคะ ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญนะคะทำกิจการด้านใดก็ขอให้มีแต่ราบรื่นร่ำรวย รุ่งเรืองเฮงๆปังๆยิ่งๆขึ้นไปเลยนะคะ ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆในชีวิตนะคะ น้องช้างบ้านเราได้กินอิ่มน้ำสำราญเลยนะคะ วันนี้เนาะได้จัดบุฟเฟ่อาหารช้างให้พ่อแม่พี่จ๋าได้ดูนะคะว่า พวกเรานะคะ ได้นำมาให้น้องช้างเราได้กินอิ่มๆเลยนะคะ <laughs> บุฟเฟ่ผลไม้ที่ท่านผู้ใหญ่ใจบุญช่วยสนับสนุนทุกๆช่องทางเลยนะคะร่ำร่ำรวยๆถูกหวยรางวัลใหญ่ทุกท่านเลยนะคะ ที่ได้เมตตานะคะ ที่ได้เมตตาอาหารและผลไม้หวานๆให้น้องช้างเราครอบครัวน้องมีตังไหนมีตังหันแต่ตูดใส่นะคะ <laughs> มีตังทำไมหันแต่ตูดใส่นะคะ ป้าไพลินเราอ้วนชึงมากเลยนะคะอุ้ยบดบังทุกๆเชือกเลยนะคะ สวัสดีเลยนะคะ สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ เข้ามาติด ตามช่องครอบครัวพังมีตังด้วยนะคะ ครอบครัวพังมีตังนะคะ วันนี้มากินนะคะ มาขออนุญาต ทำบุฟเฟ่ผลไม้ที่ในวัดช้างนะคะ ก็กินให้เรียบเลยนะคะ แล้วก็จะ เก็บขยะออกให้หมดนะคะ เศษนู่นเศษนี่นะคะโอ้โหจะเหลือซากหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะ ป้าบรินเรานะคะ โอ้โห ไม่เบาเลยนะคะ ไม่เบาเลยนะคะ โอ้โห ดูสิคะทุกคน สนุกสนานมากเลยนะคะ ดีใจมากเลย ดีใจดีใจนะคะ ดีใจมากสำหรับผลไม้ที่ผู้ใหญ่ใจบุญได้เอ็นดูได้สนับสนุนมาให้พวกเราทุกๆช่องทางเลยนะคะโอ้ น้องมีตังหันแต่ตูดใส่นะคะ ทุกคนทำไมหันแต่ตูดก็ไม่รู้นะคะ <laughs> ทางนี้ด้วยทางนี้ด้วยนะคะ ทางนี้ด้วยนะคะ โอ้โห มีตังหันหน้ามาหน่อยลูก <laughs> มีตังหันหน้ามาหน่อยค่ะ โอ้โห บรรยากาศยามเย็นนะคะ อยู่ที่วัดช้างนะคะ โอ้โห สวยงามมากเลย สวยงามมากเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดอยากจะมาเที่ยวเยี่ยมชมน้องช้างบ้านครอบครัวพังมีตังนะคะ ยินดีต้อนรับพ่อจ๋าแม่จ๋าทุกท่านเลยนะคะ นี่โอ้โหบนสูงนะคะนวาดเรานวาดเราไล่แมลงวันหรือเปล่าคะโอ้โห <laughs> อยู่บริเวณนี้แมลงวันเยอะนะคะ ทุกคนเยอะมากเลยนะคะ เดี๋ยวเข้าไปใกล้ๆเข้าไปใกล้ๆก่อนเนาะโอ้พ่อฟิล์มเราสูงมากเลยนะคะ ทุกคนพ่อฟิล์มเรา2 เมตรครึ่งนู่นเลยค่ะ <laughs> โอ้แต่ละบางเชือกก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ บางเชือกก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ ป้าผลินเราก็ยังไม่ได้อาบน้ำนะคะ โอ้โหโอ้โหกินให้อิ่มหนำสำราญเลยนะคะขอให้อิ่มหนำสำราญเลยเนาะ โอ้โหมีตังจะกิดใครนะจะกิดใครโอ้อยากจะจับนะฟ้า โอ้โห มีตังเดินหาอะไรก็ไม่รู้นะคะ <laughs> มีตังเดินหาอะไรก็ไม่รู้นะคะ โอ้ ความน่ารักของน้องช้างเราทุกๆเชือกแล้วนะคะ โอ้โห น้าฟ้าเราจะกลับแล้วนะคะ <laughs> โอ้โหห่อไปกินกลางทางเลยนะคะ สนุกสนานเพลิดเพลินไปด้วยกันครอบครัวเรานะคะกับขอบพระคุณผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านเลย ที่ได้ช่วยเติมคะแนนให้เราในวันนี้นะคะ ได้ช่วยบริจาคผลไม้เราเอามาให้กินทั้งหมดเลยนะคะ เป็นคลิปขอบคุณนะคะ ผู้ใหญ่ใจบุญทุกๆท่านเลยนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญนะคะ ที่ได้ทำบุญกับน้องช้างเราในครอบครัวพังมีตังในวันนี้โอ้โหวิถีชีวิตของชาวเลี้ยงช้างนะคะโอ้โห วันนี้อย่าลืมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ ทุกๆช่องทางเลยนะคะ ทุกๆช่องทางเลยนะคะ <laughs> ของครอบครัวพังมีตังนะคะ เป็นกำลังแรงใจให้พวกเราด้วยนะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดยังไม่ได้ติดตามนะคะ การไลฟ์สดของครอบครัวพังมีตังนะคะ ยินดีต้อนรับอยู่ช่องเด็กหญิงมีตังจอมแก่นนะคะแม่แอก็ได้ไลฟ์ผลไม้ขายผลไม้ทุกๆทุกๆวันเลยนะคะ ทุกๆวันเลยนะคะ คุณพ่อคุณแม่ท่านใดนะคะ อยากจะสนับสนุนนะคะ ในทุกๆวันนะคะเรียนเชิญได้เลยนะคะตะกร้าละ50คะแนนนะคะตะกร้าละ50คะแนนเนาะแม่แอกก็มาบอกบุญนะคะ มาบอกบุญพ่อจ๋าแม่จ๋าทุกๆช่องทางเลยนะคะ สำหรับวันนี้แม่แอกก็ขอปิดการไลฟ์ ปิดคลิปเพียงเท่านี้เนาะน้องช้างเราก็ จะให้กินเรื่อยๆนะคะ จะให้กินไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะหมดนะคะ จนกว่าจะหมดเนาะดูความน่ารักของน้องช้างเราไปด้วยเนาะ น่ารักมากเลยนะคะ น่ารักมากเลยนะคะ ฝากหลายๆช่องทางด้วยนะคะ บุญนะคะ วันนี้ทำบุญกับน้องช้างเรานะคะ บุฟเฟ่เลยนะคะ บุฟเฟ่อาหารช้างเรานะคะ ผลไม้หลากหลายชนิดมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอ้อย เป็นกล้วย สับปะรดมันแก้วนะคะสับปะรดมันแก้ว แล้วก็มีข้าวโพดนะคะ ที่ได้ซื้อเสริมมาก็เป็นข้าวโพดนะคะ แล้วก็มันอะไรเนาะ มันม่วงนะคะ ให้น้องช้างเราได้กิน6ชนิดเลยนะคะ วันนี้เนาะ ขอบพระคุณทุกๆท่านเลย นี่มาสัมภาษณ์มีตังดีกว่า มาสัมภาษณ์มีตังดีกว่า มีตังทำอะไร โอ้พ่อหั่นให้กินนะคะ พ่อหั่นให้กินนะคะ โอ้โห โอ้โห อร่อยไหมลูก อร่อยไหมคะ กินเก่งแล้วนะคะ น้องมีตังเรานะคะ เอ้า ทำไมเรามาเหยียบอะไรเนี่ย โอ้ย มีการเหยียบด้วย ไม่ให้คนอื่นกินด้วยนะ โอ้ เอาพ่อใช้ฟันแกะให้เลยนะคะ หวานหรือเปล่าคะ <laughs> หวานหรือเปล่าคะ หวานหรือเปล่าคะ โอ้โห ไม่ได้เอามีดมาเหรอพ่อ อ้อย อ้อยกรอบนะคะ กรอบมากเลย โอ้ อร่อยมากเลยนะคะ อร่อยมากเลย โอ้ หักเองเลยนะคะ น้องมีตังหักเองเลยนะคะ นี่หักเองเลย อ้าว พ่อผ่าให้อีก อ้าว ผ่าเลยนะคะ ผ่าเลยนะ มีเออด้วยนะคะ มีเออด้วยนะ ความน่ารักของน้องช้างบ้านเราได้กินอย่างอร่อยอร่อยนะคะบุฟเฟ่ผลไม้จุๆเลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ เดี๋ยวแม่แอร์ก็ขอปิดคลิปในวันนี้นะคะกราบขอบพระคุณและสวัสดีค่ะ